แล้ว
ครับ ยิ่งใหญ่ตามยอดครับ
2 ปี
เป็นยังไงครับกับ
ยิ่งตามยอดคือยังไงครับพี่น็อตคือเรายอดเราปังทุกเดือนเลยเหรอฮะ
ปีแรกเนี่ยยอดขายผม1,000 ล้านนะฮะ ปีนี้เราขึ้นไป 18,000 ล้านครับ มันขยายมา
แล้ว
180% เอ้ย 1,800% ครับก็ต้องใหญ่หน่อยครับ
ต้องถามแล้วทำไมถึงมันขยายใหญ่ได้รวดเร็วขนาดนี้เติบโตได้รวดเร็วขนาดนี้พี่น็อต
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับเพราะลูกค้าเราเนี่ยให้การตอบรับแล้วก็ไว้ใจพวกเรามากนะฮะเราก็ ทำงานด้วยความทำงานหนักครับแล้วก็ลูกค้าสนับสนุนมาตลอด ผมเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีเซลล์ช่วยขายของ5 ล้านกว่าคน ลูกค้าเราทุกคนคือพร้อมที่จะบอกต่อในที่นี้มีใครไม่บอกต่อเพื่อนให้ซื้อบ้างครับ นั่นแหละฮะนั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของเราครับ
เราสร้างความเชื่อมั่นยังไงให้กับลูกค้าแล้วถึงยอด
ก็ชัดเจนตรงไปตรงมาครับมีปัญหาอะไรเราก็บอกลูกค้าตรงๆเราขายไม่ได้ราคาเราซื้อไม่ได้เราก็บอกลูกค้าตรงๆว่าเราอยากขึ้นราคาเราอยากขึ้นอย่างนี้นะเราก็บอกเขาตรงๆ
ตัวพี่น็อตเองภูมิใจไหมครับ สิ่งที่มันเติบโตขึ้นทุกวันแล้วก็มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ในปีนี้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับไปบอกพิธีกรไปเงียบก่อน
จริงด้วยพี่น็อต
เขารู้ไหมเนี่ยว่าเราสัมภาษณ์อยู่
พี่น็อตไปต่อค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ครับผมต่อครับ
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้
เอาลืมเลยอ่ะ
เมื่อกี้คือ
สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้ายังไงถึงว่าลูกค้าได้มาเยอะขนาดนี้
ก็เอาจริงๆภาพที่ทุกคนจะเห็นเนาะว่าทุกงวดเนี่ยผมจะต้องไปมอบรางวัลที่1ให้ลูกค้าอันนั้นก็คงเป็นความเชื่อมั่นว่าเงิน 70-80 ล้านเราก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วตอนนี้เราก็มอบรางวัลให้ลูกค้ารวมทุกรางวัลนะฮะ 9,000 กว่าล้านบาท ไม่เคยพลาดแม้แต่รางวัลเดียวครับ
และคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมทุกงวดมีคุณถูกครับที่หนึ่งกับกองสลากพลัสตลอด
พูดง่ายๆว่าลอตเตอรี่1 ล้านใบเนี่ยจะมีรางวัลที่1 1ใบ แล้วผมขายได้14 ล้านใบมันก็จะต้องมี10 กว่าใบอยู่แล้วที่กองสลากพลัสครับ
ถามพวกแม่ๆบ้างครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับตัวพี่ออก
ตัดสินพี่อ๋อมก่อนตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาพี่อ๋อมก่อน ก็ ตั้งแต่ปีแรกนะคะก็ขอขอบคุณคุณน็อตด้วยนะคะ ที่แบบว่าเลือกพี่อ๋อมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ ดูการเติบโตของกองสลากพลัสจริงๆแล้วเป็นลูกค้าตั้งแต่กองสลาก .com จนมาเป็นกองสลากพลัสเนี่ยก็คือแบบ เรารู้สึกภูมิใจมากๆสำหรับคุณน็อตที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็เป็นลูกค้าของคุณน็อตอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ซื้อทุกงวดอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คือชอบตรงที่ว่ากองสลากพลัสนี่คือแบบ รับเต็มนะคะ แล้วก็จริงใจมีปัญหาอะไรอย่างที่คุณน็อตบอกคือไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะ ก็มีปัญหาเหมือนลูกค้าทุกคนนั่นแหละเพราะเราก็เป็นลูกค้าเรามีปัญหาอะไรเราก็ถามแอดมินแอดมินก็ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โอนเงินไวนะคะ แล้วก็ไม่หัก ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าคือกองสลากพลัสเป็นแบบแพลตฟอร์มแรกแพลตฟอร์มเดียวที่เรามั่นใจ นะคะ
ตัวแม่สุแล้วครับ
ส่วนแม่เองก็ต้องขอบคุณคุณน็อตนะคะที่ให้โอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนที่สอง ของกองสลากพลัสนะคะก็จริงๆแล้วมันหวุดหวิดกันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร ปีที่สองก็ได้มีโอกาสมาร่วมพรีเซนเตอร์แล้วก็จริงๆก็เป็นลูกค้าเขาอยู่
เอาพี่สุซื้อทุกเมื่อเหมือนกัน
เป็น ซื้อโอ้
สองท่านนี้ไม่ได้รับค่าตัวนะฮะ
อ่า
พอผมให้เขาไปแล้วเขาก็จะซื้อกลับมาทั้งหมดนะฮะ
ก็ดูหมดแล้วหมดแล้ว ใช่ใช่ตอนนี้แม่สุคือไม่เหลือแล้ว
รับหน้าออกมา
ล้ำไปแล้ว
คือมัน
แล้ว
ล้ำไปแล้ว
ว่าตัวหมดไปแล้วรู้หวยแล้ว
ค่ะหมดไปแล้ว
ก็คือจริงๆต้องบอกว่า ก่อนหน้าที่จะได้รับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ดูคุณน็อตอยู่แล้วก็ชอบความตรงไปตรงมาแล้วก็
ครับ
ถือว่าในพูดในฐานะเป็นลูกค้านะที่ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์นะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงๆอ่ะคือมันขายไม่ได้ราคานี้ก็ต้องบอกลูกค้าสิว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกสิว่ามันด้วยเหตุผลอะไรกลใดอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาตรงไปตรงมาแล้วเราเป็นคนที่แบบเราเป็นคนเล่นหวยเรารู้อยู่แล้วว่าราคาหวยจริงๆแล้วมันยังไงแบบไหนเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อแล้วเราสบายใจเรามีความสุขซื้อเราซื้อตรงนั้นจริงๆค่ะก็ที่กองสลากพลัส
พี่น็อตครับถือว่าเรื่องพรีเซนเตอร์มาถูกคนใช่ไหมครับเพราะว่าทั้งคู่เลยก็เป็นแบบเจ้าแม่ที่หลายๆคนติดตามกดทุก
แม่ตัวเลข
งวด
อันนี้1แถม1นะฮะ
เออ
ได้พี่อ๋อมนี่ได้เจ้าพ่อจอมทัพมาด้วยนะ แล้วอย่างพี่สุนี่คืออันดับหนึ่งเมืองไทยในการซื้อหวยนะ
ใช่แซงหน้าแซงหน้าทุกคน
คือ ผมไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ผมหาลูกค้ารายใหญ่เข้ามา
อะไรใหญ่
คือตอนนี้คือล็อกพี่ไว้แล้วไม่ให้พี่ซื้อที่อื่นอ่ะ
วันที่มาเซ็นสัญญาครับผมพาดูออฟฟิศพี่สุแกก็เดินจิ้มหวยไม่สนใจผม
วันหนึ่งพี่สุเคยนับไหมครับว่าหมดไปเท่าไหร่
เอาหลักๆเลยที่จะมาเป็นลูกค้ากองสลากพลัสเนี่ยมันมีอยู่งวดหนึ่งที่ซื้อ 2,000 กว่าใบนะคุณน็อตเขามีรหัสที่อยู่ก็จะรู้ว่าพี่ซื้อเท่าไหร่
ถูกไหมแม่ถูกไหมแม่เอาก่อน 2,000 กว่าใบถูกเท่าไหร่
งวดนั้นถูกงวดนั้นถูกอยู่แล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยก็
เป็นไงฮะ
พันกว่าใบ
อ่ะ
ถูก 40,000 กว่า
เออ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยถัว
ไม่เป็นไร
แต่งวดนี้มีลุ้นเพราะว่างวดนี้พันนิดๆค่ะ
ทุ่มเททุ่มเท
ทุ่มเท
ก็ลุ้นก็ลุ้น
ไม่ต่ำกว่าพันใบ
ค่ะ
กำลัง
ได้ค่ะน้อยมากก็ได้จะคุ้มไม่คุ้มก็อีกเรื่องนึงนะ
ถ้างวดละ1,000 ใบก็เดือนละ200,000เดือนละ200,000ปีหนึ่งก็24
ไม่
ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ารายใหญ่
ทุกงวดไม่ทุกงวดไม่ทุกงวดไม่ทุกงวด
อย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่าไปคิด ครับ
อยากให้พี่น็อตอยากจะขอบคุณอะไรก็ได้ที่แบบทำให้กองสลากพลัสมีถึงทุกวันนี้แล้วเป็นที่รู้จัก
ก็คงขอบคุณอย่างแรกที่ต้องขอบคุณก็คือขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อใจให้กับเรานะแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดๆหรือไม่มีปัญหาใดๆพวกท่านเปิดโอกาสให้เราพูดเสมอไม่ว่าจะเรื่องผิดหรือเรื่องถูกนะฮะถ้าไม่มีพวกท่านเราก็คงจะไม่ได้ชี้แจงในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปแล้วก็ขอบคุณพี่อ๋อมกับพี่สุ ที่ ไว้ใจ
ครับ
มั่นใจว่าเราจะไม่ทำผิดกฎหมายว่าเราจะไม่ทำผิดแล้วมาเป็นพรีเซนเตอร์เอาชื่อเสียงของตัวเองมาค้ำประกันให้เราครับ
พี่นกวันวันนี้จากการเติบโตของกองสลากพลัสต่อไปอาจจะมีจุดโฟกัสเพิ่มมากขึ้นอื่นอะไรเงี้ย
มีอะไรนะครับ
จากการเจริญเติบโตของกองสลากพลัสเองอาจจะกลายเป็นที่จุดสนใจของคนอื่นมากขึ้นคุณอาจจะมาโฟกัสมากขึ้นจับผิดมากขึ้นอะไรเงี้ย
หลังจากเนี้ยครับ
ตอนนี้ก็โฟกัสจนไม่เหลืออะไรแล้วครับ
แล้ววันนี้พี่น็อต
แต่เราก็มั่นใจนะครับในสิ่งที่เราทำ
คืออย่างที่ผมบอกครับผมบอกหลายๆครั้งแล้วว่าสิ่งที่ผมทำคือความถูกต้อง
ครับ
เรายืนยันบนความถูกต้องมาตลอดลอตเตอรี่วันนี้เราก็ขาย80ค่าบริการเรามีบริการอะไรบ้างเราก็คิดตามนั้นเพราะฉะนั้นถ้าผมยังเปิดกฎหมายทุกฉบับเพื่อทำงานอยู่ผมมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรผมได้ครับ
ครับ ครับโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ